สวัสดีครับ ใหม่หมีพยากรณ์ขอรายงานตัว เราอยู่ในช่วงคำทำนายกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับผมว่าภาพรวมของทั้ง 12 ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นั้นจะออกมาเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ ชาวราศีธนูภาพรวมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 การงาน การเงิน ความรัก และโชคลาภจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มจากการงานก่อนนะครับ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยน่าสงสารเนาะสำหรับไพ่เนี่ยบอกว่าเรื่องของการงานเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เนาะพยายามเท่าไหร่เดือนนี้ก็มีแต่เรื่องกังวลมีเรื่องเครียดเข้ามาเนาะจนยาวจะไปถึงปลายเดือนเลยครับผมไม่ได้และไม่ได้ต้องจั่วไพ่เพิ่มนะจะต้องทำยังไงดีเนาะ ชาวราศีธนูจริงๆแล้วเนี่ย คุณเนี่ยได้รับงานมาแล้วมันก็ทำให้คุณว้าวุ่นใจใช่ไหมครับเอาจริงๆนะคุณสามารถขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวได้นะคุณเครียดคุณกังวลคุณอะไรอย่างเงี้ยอย่าเก็บอมทุกข์เอาไว้คนเดียวเดี๋ยวมันจะ ไม่ดีไปเสียเปล่ากังวลอะไรเนี่ยขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานได้กังวลอะไรเนี่ยมีคนพร้อมให้ความช่วยเหลือเสมอนะเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยหวือหวาเรื่องการงานมากนะครับก็พยายามทรงๆกันไปอดทนเข้าไว้แต่อย่าลืมนะขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวได้นะครับ ต่อไปนะครับการงานแล้วก็ต้องมีการเงินกันเนาะการเงินของชาวราศีธนูนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเจรจาธุรกิจใดๆหรือว่าอาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญมูเตลูใดๆเดือนนี้ก็เลยค่อนข้างหายใจคล่องหายใจสะดวกหน่อยมีโอกาสเนี่ยเหนื่อยๆจากการทำงานเนี่ยได้ให้รางวัลตัวเองบ้างให้เยียวยาจิตใจไปได้บ้างแล้วถ้าคุณเล็งก้อนใหญ่เอาไว้อยู่เนี่ยเมื่อไหร่ฟ้าจะประทานมาสักทีเนี่ยปลายเดือนเนี่ยถึงต้นเดือนหน้าเนี่ยเป็นโอกาสทองมากๆอยากเสี่ยงได้เสี่ยงเลยนะครับในเรื่องของการเงินนะ ต่อไปมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะ ชาวราศีธนูสำหรับคนโสดนะครับเรื่องความรัก คุณก็ยังไม่ค่อยอยากมีคู่เท่าไหร่ในช่วงนี้และถึงแม้ว่าคุณอยากจะมีคู่เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่เนาะ อาจจะรู้สึกว่าแบบฉันอยู่คนเดียวมันก็แบบสวยๆหล่อๆอย่างนี้อาจจะยังไม่จำเป็นต้องเปิดใจให้ใครเดือนนี้อาจจะมีคนมาทำให้คุณได้ เปลี่ยนใจนะอาจจะเป็นคนที่เดินทางเข้ามาอาจจะเป็นคนที่แบบมาเจอคุณครั้งแรกแล้วก็แบบมองตาถูกใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นคนที่เดินทางเข้ามาหาคุณซะมากกว่านะแล้วมันอาจทำให้คุณเนี่ยได้แบบเอ้ย โสดต่อไปจะดีไหมว่าแต่ว่าคนนี้มันก็ค่อนข้างโอเคนะจะมีโอกาสทางความรักเข้ามาเนาะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่ระวังนะระวังอันเนื่องมาจากการงานของคุณเนี่ยค่อนข้าง แน่นแล้วก็ค่อนข้างเยอะ คุณจะเครียดเอา คุณจะมีเวลา balance เรื่องความรักเรื่องการงานหรือเปล่าเนี่ย อยากจะให้ชั่งตวงและจัดสรรเวลาดีๆนะสำหรับคนที่มีคู่นะครับ เดือนนี้ถือว่า มีเกณฑ์พัฒนาไปทางที่ดีขึ้น ก่อนหน้านี้ถ้าแบบมีการเบื่อหน้ากันนะเดือนนี้อาจจะมีโอกาสได้แบบไปสวีวีวีจุกกรูกันไป แล้วทำให้แบบอะไรที่มันน่าเบื่อเนี่ยมีความแซ่บมีความแบบหวานเข้าไป แต่ระวังดีๆนะอาจจะมีความเครียดช่วงท้ายเดือนนะสิ่งที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำตัวที่ไม่ถูกใจนะทำอะไรไปแล้วแบบ ไม่ถูกใจไม่ถูกตาฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการรำคาญอย่างนี้ได้บ้างก็ พยูงความหวานความน่ารักความอย่างเงี้ยไปจนให้ถึงสิ้นเดือนเนาะจนไปถึงเดือนหน้าและ จนไปถึงทั้งปีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีธนู มาดูในส่วนของโชคลาภกันบ้างเนาะ ก็อย่างที่บอกเนาะเรื่องการเงินโชคลาภค่อนข้างเด็ดนะสำหรับชาวราศีธนูเนาะ มันมีโอกาสแบบเขาเรียกว่ายังไงมันนิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะมีโอกาสได้ไปทำบุญมีโอกาสได้ไปเจรจาธุรกิจใดๆเดือนนี้มันจะเริ่มสำฤทธิ์ผลแล้วจนไปถึงท้ายเดือนเลยที่แบบมาเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นิดนึงครับถ้าอยากจะเสี่ยงเนี่ย เสี่ยงได้แต่ลองให้คนใกล้ตัวเสี่ยง จิ้มให้เราแทนดีกว่าคือดวงอ่ะมันผูกกับเราก็จริงแต่ว่าถ้าเราไปจิ้มเองเราอาจจะแบบเห็นตัวเลขสับๆงงๆอะไรเงี้ยให้คนใกล้ตัวจิ้มให้เราดีกว่าแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับชาวราศีธนู
ก็สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะครับผมเดือนนี้จะค่อนข้างเด่นในหน้าที่การงานและความรักทั้งคู่เลยนะไพ่อยากบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะครับจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหรือว่า สิ่งที่คุณเนี่ยทำเอาไว้แล้วแล้วคุณหวังกำไรอยู่เนี่ยเดือนนี้จะให้ผลประโยชน์กับคุณได้อย่างดีนะคุณจะได้มีโอกาสไปเฉลิมฉลองกับคนที่คุณรักและก็ครอบครัวของคุณด้วยนะจะมีโอกาสใหม่เข้ามาให้คุณได้ต่อเติมและเสริมความมั่งคั่งให้กับคุณรวมไปถึงเรื่องคู่ครองหรือว่าคู่เจรจาก็จะเด่นเช่นกันคุยกับใครก็จะมีโอกาสสำเร็จนะถ้ามีโอกาสเนี่ยผมเสริมให้ไปไหว้พระแม่ลักษมีนิดนึงแล้วจะดีมากๆเลยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมนี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถึงแม้ว่าคำทำนายเนี่ยจะออกมาดีแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบความสำเร็จเอานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องสามเศียร Official กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ใหม่หมีพยากรณ์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ